นี้สินค้าก็มาถึงแล้วนะคะ บอกเลยว่า love มากๆนะคะ สั่งเซ็ตโปร ห้า ขวด เก้าร้อยเก้าสิบเก้า มานะคะ หนึ่ง ขวดมาถึงคือใหญ่มากๆนะคะ ทุกคนเป็นขวดแบบสีชาด้วยนะคะ ในขนาด สามสิบมิลลิลิตร เลยนี่ ข้างหลังก็จะมีรายละเอียดทั้งภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็ภาษาไทย วิธีการใช้วิธีการเก็บรักษาแล้วก็ผลิตที่ไหนนะคะ จะมีแจ้งหมดเลย แล้วที่สำคัญมีเลขจดแจ้งด้วยนะคะ แล้วก็วันหมดอายุถึงปี สองพันยี่สิบสี่ เลยอีก สอง ปีเลยนะคะ นี่กล่องน่ารักมากด้วยนะคะ นี่ ข้างกล่องก็จะมีพวกเอ่อส-สัญลักษณ์เนาะที่สำหรับแบบว่าอันไหนได้รับรางวัลอะไรยังไงบ้างการันตีแบบไหนบ้างนะคะ นี่ มีโค้ดด้วยนะคะสำหรับรหัสของแต่ละกล่องนะจ๊ะ นี่รายละเอียดทั้งหมดอยู่ในนี้เลย บอกเลยว่าใครได้ลองใช้ต้องชอบแน่นอนนะคะ เป็นปลื้มจริงๆค่ะ